สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWayนะฮะวันนี้ก็มากับสายฝนเลยนะครับมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับวันนี้มากับไนล่อนกันบ้างนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าถ้าพูดถึงไนล่อนเนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็น
เชือก
ไม่ใช่เชือกแอดกิฟคนละไนล่อนกัน
อ๋อ
คือจะบอกว่าไนล่อนเนี่ยจะมีรูปเด็ดๆของน้องเยอะเลยก่อนหน้านี้จำได้ไหม
จำได
แต่ละคร้ นี่คือแบบโอ้โหดีงามสุดๆนะฮะก็ล่าสุดครับผมมีการเขียนกันลงมานะฮะของไนล่อนเนี่ยก็เขียนถึงลิซ่านะครับเกี่ยวกับการจับมือร่วมกับค่ายเพลงนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนเนี่ยคงทราบไปหมดแล้วแหละคนที่เป็นแฟนคลับลิซ่าเนาะแต่พอดีแอดเห็นว่าไนล่อนเขามาย้ำอีกหนึ่งครั้งเนี่ยแอดก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ่ะมาเล่ากันต่ออีกหนึ่งรอบก็ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องบอกว่าน้องเซ็นสัญญากับค่าย RCA Record นะครับอย่างที่ทราบกันดีเนาะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะปล่อยเพลงใหม่ของน้องในเร็วๆนี้นะครับผ่านต้นสังกัดของน้องเองนั่นก็คือราวนั่นเองนะครับซึ่งน้องยังคงเป็นเจ้าของผลงานทั้งหมดของน้องนะครับโดยสมบูรณ์แบบด้วยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงความแตกต่างนิดนึงนะฮะอันนี้ไม่ได้มีเจตนาในการเปรียบเทียบหรือว่าอะไรเนาะก็ตามข้อมูลที่ดูมาเนี่ย เขาก็เขียนเอาไว้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากแหล่งอื่นนะฮะไม่ใช่ไนล่อนนะครับเขาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นสมาชิกแบ็คพิงค์เพียงคนเดียวแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเดียวขออภัยฮะน้องเป็นสมาชิกแบ็คพิงค์คนแรกที่ได้ร่วมงานกับค่ายอื่นในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็มีการร่วมงานกับ
collab
ศิลปินท่านอื่นเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ร่วมงานถึงขั้นที่แบบเป็นค่ายใหญ่อะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็นการร่วมงานกับค่ายใหญ่เนี่ยน้องเป็นคนแรกของวงนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆสมาชิกในวงอื่นเนี่ยเขาก็มีการร่วมงานเหมือนกันแต่ว่า เราก็ต้องพูดถึงสเกลของบริษัทอะเนาะซึ่งน้องร่วมงานกับสเกลของบริษัทที่มันค่อนข้างจะใหญ่แบบยักษ์ใหญ่ในวงการเพลงมากๆเลยนะครับก็เลยเป็นที่ถูกพูดถึงในประเด็นนี้ขึ้นมานะครับแอดกิฟว่าไงมีความเห็นอะไรไหม
ไม่ก็คือจะบอกเลยว่าที่เขาตื่นเต้นกันเพราะว่าน้องเนี่ยไปร่วมงานกับค่ายที่เป็นหนึ่งในเสาหลัก ของวงการเพลงโลกเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคราวนี้อย่างที่แอดโป้ยบอกอะถามว่าอ้าวคนอื่นร่วมหรือเปล่าอ้าวคนอื่นเขาก็ร่วมแต่ดูจะเป็นการแบบ collab กันในฐานะร่วมกับศิลปินคนนั้นคนนี้ซึ่งตัวศิลปินบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอิสระแล้วแต่บางคนก็อาจจะอยู่ในค่ายเหมือนกันแต่ก็แน่นอนค่ะว่ายังไม่ได้เป็นการร่วมมือด้วยการใช้บริษัทตัวเองไปเซ็นกับอีกบริษัทใหญ่ค่ายใหญ่แบบนั้นซึ่งน้องลิสเป็นคนเปิดจริงๆสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ในความเป็น
อ่า ค่าย
member ของวงนั่นเองนะคะก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นประเด็นที่สื่อนานาชาติเนี่ยเขาจับแล้วก็แยกออกมาว่าโอ้ลิซ่า ทุบสถิติแล้วก็ทำประวัติศาสตร์ที่เป็นคนแรกในนั้นคนแรกในนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นความน่ารักของน้อง แล้วก็พ่วงให้แอดโปยฟังนิดนึงที่เขาบอกว่าเขาฮือฮากันว่าน้องแอบถ่าย MV หรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่ามันมีชุดสีชมพูเป็นออกมานะคะ แล้วก็คาดว่าน้องจะใส่ในผลงานไหมอะไรแบบนี้หลายคน
ไปดูที่อภินิวได้นะคลิปเนี้ย
ใช่
แอบไปฟังมาละ
ไปดูได้ไปดูได้ แล้วก็เหมือนมีการไปหาข้อมูลมาว่าเป็นไปได้ เพราะแบรนด์ที่เขาเห็นในรูปเนี่ย ก็คือเป็นแบรนด์ที่น้องเคยใส่มาก่อนด้วย
อื
ก็เลยมีเค้ารางว่าเฮ้ยมันน่าจะใช่แล้วนะคะ
ม
เพราะว่าแอดว่านะ นี่มันไตรมาสที่เท่าไหร่แล้วนะแอดโปย
ไปมาที่สอง
ที่ 2 เนาะคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะปล่อยไม่2ก็ต้อง3อย่างแน่นอนนะคะทุกคน
ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะงานนี้
อ่ะ ยังไงเราลงคลิปดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้น่าจะฝนตกอีกแล้วถนนลื่นเดินทางกันด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ